สวัสดีครับพบกับผม Beer Camping Tent ครับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวระบบ การเปิดแอร์ที่ไม่มีวันหมดนะครับเพียงแค่เติมน้ำมัน ตัวนี้ที่เราเห็นอยู่ก็จะมีตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ขนาด 9,000 BTU เป็นแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้ค่อนข้างกินไฟนิดนึง ด้านล่างจะเป็นตัวเครื่องปั่นไฟ 24 โวลต์ทำงานอัตโนมัติเมื่อแบตเตอรี่ตัวนี้ต่ำกว่าค่าที่เขากำหนดนะครับตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติหรือจะให้ทำงานแล้วปั่นไฟเข้าไปชาร์จในขณะที่เราใช้แอร์เลยก็ได้นะครับด้านบนจะเป็นแบตเตอรี่ 24 โวลต์นะครับขนาด 300 แอมป์ด้านข้างจะเป็นอินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อซูเออร์ขนาด 2,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ผมเปิดแอร์อยู่ ที่อุณหภูมิ 25 องศานะ อัตราการกินไฟของตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 838 วัตต์หรือลบ 32 แอมป์ทีนี้ตัวนี้โวลต์ของหน้าจอตัวนี้ยังสูงอยู่เดี๋ยวถ้าต่ำกว่า 24 ปุ๊บเครื่องมันจะทำงานอัตโนมัติ แต่เราอาจจะทดสอบให้ดูในเรื่องของการกดปุ่มสตาร์ทอัตโนมัติที่ใช้รีโมท แต่เราจะดูว่าเครื่องเนี่ย มันชาร์จเข้าเท่าไหร่นะครับ นะเอาไปดูกัน ตอนนี้ผมกดปุ่มสตาร์ทแล้วครับ เสียงก็จะดังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสักครู่ตัวเครื่องจะทำงานชาร์จเข้าระบบ เราจะเห็นว่ากระแสตรงนี้ลดลงมาแล้วไหมฮะ ทั้งๆที่แอร์ยังทำงานอยู่นะเสียงก็ดังขึ้น นี่ผมยืน ห่างจากเครื่องปั่นไฟ1 เมตร เห็นไหมตอนนี้เป็นบวกแล้วครับ ขณะนี้เครื่องปั่นไฟตัวนี้ชาร์จนะครับทำการชาร์จเข้า แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 5 แอมป์ 6 แอมป์ นะครับทั้งที่ใช้ ตัว แอร์อยู่ด้วยนะครับ เห็นไหม ก็จะสามารถใช้แอร์ได้ด้วยชาร์จเข้าระบบได้ด้วย ในกรณีที่แบตต่ำกว่าปกติมันก็จะปั่นไฟให้มันแรงขึ้นอีกเพื่อที่ไปใช้แอร์ได้ ขนาด 2,300 วัตต์นะครับ 24 โวลต์ โอเคครับผมมาทดสอบ คันนี้ลูกค้าเอาไปใช้ระบบในรถบรรทุกนะครับ ก็จะใช้ แบบไม่มีวันหมดนะครับ เป็นระบบที่ไม่ใหม่มากจริงๆผมขายมานานแล้วระบบนี้แต่คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ เดี๋ยวเราปิดเครื่องปั่นไฟก่อน ตอนนี้ผมออฟเครื่องปั่นไฟแล้วเสียงจะได้ไม่ดัง เห็นไหมตัวนี้ก็จะกินแบตอยู่ที่ลบ34แอมป์ต่อชั่วโมงหรือประมาณ880กว่าวัตต์นะครับ เป็นระบบอีกระบบหนึ่งที่ จริงๆมีใช้กันอยู่ในเรือ ที่ผมทำไปให้นะครับก็คือหมายความว่าสามารถเปิดแอร์ได้ตลอดเวลาเลย ถ้าโวลต์ของแบตเตอรี่มันต่ำตัวแอร์มันก็จะตัวเครื่องปั่นไฟมันก็จะสตาร์ทแล้วก็ชาร์จเข้าทันทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในกรณีผมปิดแอร์นะจะชาร์จเข้าเท่าไหร่ นี่ผมปิดแอร์แล้ว อินเวอร์เตอร์ไม่ทำงานแล้วแล้วก็ตัวหน้าจอ0โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เครื่องทำงานแรงขึ้นนะครับเครื่องทำงานแรงขึ้นเพราะว่ามีการใช้งาน ของตัวโหลด ก็เท่ากับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ชาร์จน้อยเสียงก็จะเบา กระแสเยอะเสียงก็จะดัง ตัวนี้แบตขึ้นมา 26 มันจะชาร์จอยู่ประมาณ 30 แอมป์ต่อชั่วโมง อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าแบตตัวนี้โวลต์มันเยอะ อยู่ประมาณ 30 แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ สามารถปั่นชาร์จได้สบายๆ ครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยว off ก่อน เรียบร้อยครับ ใครที่สนใจระบบ เครื่องปั่นไฟ 24 โวลต์แบบนี้เป็นระบบ อัตโนมัติ เมื่อไหร่ที่แบตระบบใหญ่หมดปุ๊บ ตัวนี้ปั่นชดเชยทันทีนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ